สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ แปดเจ็ดห้า ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือ ไลน์ ไอ ดี แอดเป็นอันนี้เท่านั้น อันอื่นไม่ได้ แอดละ แอดเบอร์ไม่ได้นะคะ ต้องแอดเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษถ้าไม่สะดวกไลน์โทรมาสั่งก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมแจ้งรหัส แปดเจ็ดห้า กลับมาอีกแล้วกับงานคู่ชุดที่สุดแสนจะใส่สบาย ซึ่งอยากจะบอกว่ารหัส แปดห้าแปด กับ แปดห้าเจ็ด ที่เป็นคู่ชุดเสื้อรีนินผสมสปันตัวนี้ขายดีมาก ขายดีมากอยู่สองสัปดาห์จนสีมันร่อยหรอแล้วค่ะ แต่ว่ายังสั่งได้นะคะ แล้วก็สีที่หมดก็คือเดี๋ยวทำมาเติมอยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่สีมันร่อยหรอแล้วก็น่าจะลูกค้าชอบประมาณนี้ มันเป็นมันเป็นเซ็ตสุดคุ้มได้ทั้งเสื้อและกางเกงใช่ไหมล่ะ แถมใส่สบายอีกต่างหากนะคะ จริงๆใส่สบายจริงๆนะคะ และวันนี้ดีไซน์วันนี้ยิ่งสบายกว่าเดิมไปอีกนะคะ วันนี้มีมาให้เลือกเหมือนเดิมทั้งหมด สิบสาม เฉดสี อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ตึ้งๆเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่คะขออนุญาตจะเปลี่ยนให้ดูแค่ประมาณสองสีพอนะคะสองสีนะคะ แล้วก็ เอ่อ รูปนะคะ เนื่องจากว่ามันมีสีเยอะมากถึง สิบสาม เฉดเลยนะคะ เดี๋ยวใส่สีไว้ให้นะคะ แล้วก็เขียนลำดับไว้ว่าอ่ะสีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม สีที่สี่ สีที่ห้า จนถึงสีที่ สิบสาม นะคะ เวลาสั่งเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้ป้องกันการส่งของส่งส่งส่งสีที่ผิดพลาดเราสั่งเป็นตัวเลขนะคะ เพราะว่าบางคนอย่างเขียวอย่างเงี้ยมีหลายเฉด เขียวบางทีเราเรียกไม่ตรงกัน เออบางคนเรียกเขียวมิ้นเขียวอ่อน เขียวขี้ม้า เขียวเข้ม เขียว แล้วแต่เลยเราสั่งเป็นตัวเลขดีกว่าเนาะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าหมายถึงสีไหนอย่าลืมนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อจดไว้แล้วกันว่าชอบสีไหนนะ จดไว้ว่าเป็นรหัส แปดเจ็ดห้า แล้วก็จดตัวเลขไว้ด้วย เพราะว่าเรามีสีเยอะมาก สิบสาม เฉดสีเลยค่ะอ่ะ พูดถึงเรื่องชุดก่อน เรื่องแบบก่อน ก่อนที่จะไปดูสีกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าตัวเดิม นี่นะคะ พูดถึงเรื่องเนื้อผ้าก่อน อ่ะ เซ็ตสุดคุ้มของส้มคุณแม่คะ ใครที่ยังไม่เคยรอบที่แล้วยังไม่ได้ ตัวนี้ส้มขายทั้งสองชิ้นแบบนี้ ทั้งเสื้อและกางเกง และเสื้อและกางเกงแบบนี้นะคะ ในราคาเพียงเท่าเดิม เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณแม่ได้สองชิ้นนะคะ เอาไปแยกใส่ก็ได้ ใส่รวมกันก็สวยนะคะ นี่แยกใส่กางเกงอ่ะ เป็น เป็นแบบแยกกันได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่ารีดไว้เนาะ ขี้เกียจคิดเนาะ เช้านี้แบบเออรีบๆนะคะ ปึ้ง เสร็จเลย เซตนี้นะคะ ไปไหนมาไหนเนาะ เป็นเซตกันตายว่างั้น หยิบแค่นี้ไปไม่ต้องคิดนะคะ อ่ะ เสร็จเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทได้ถึงสองชิ้นค่ะ ก็ตกชิ้นละไม่ถึง อ่ะ สามร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่ถึงชิ้นละสี่ร้อย อ่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าลีนินผสมสปัน ไม่ใช่ลีนินแท้ ไม่ใช่ลีนินแท้นะคะ ลีนินแท้ขายราคานี้ไม่ได้จริงๆ อ่ะ ตัวนี้เป็นลีนินผสมสปันนะคะ มันจะมีความ บางเบานุ่มสบายนะ แล้วก็มันไม่ได้ยับง่ายขนาดลินินขนาดนั้นด้วยนะคะ สปันใครขึ้นชื่อแบบเรื่องสปันเนี่ยมันก็คือใส่นุ่มนิ่มสบายอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือเป็นลินินผสมสปัน ลายเส้นใยคือลายผ้าเห็นไหมคะ เหมือนลินินเลยลายลายลินินเขาจะเป็นลายแบบลายอย่างเงี้ยลายผ้าเขาจะเป็นลายแบบเนี้ยคือเหมือนเนื้อผ้าคือลายผ้าเหมือนลินินเลย แต่ว่ามีความนุ่มนิ่มเด้งๆเหมือนสปันค่ะนะคะ มันมีความแบบเด้งๆผิวๆเหมือนสปันอ่ะถ้าเป็นลินินอ่ะมันจะมีความแบบกระดกกระเดกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นสไตล์เขาเนาะบางคนบอกว่าแม่ไม่ชอบใส่ลินินเพราะมันยับง่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นไหมคะมันไม่ได้ยับง่ายขนาดนั้น อันนี้เป็นข้อดีของทั้งลินินและประสข้อดีของทั้งลินินและก็สปันมาผสมกันนะคะ ที่สำคัญคือเซตเนี้ยรุ่นนี้แบบนี้แบบแปดเจ็ดห้าน้องจะเป็นงานคอกลมผ่าหน้าผ่าติดกระดุมหน้าทั้งอันเลยนะคะ ก็รอบที่แล้วจะเป็นเจาะโปโลนะคะ มันจะแบบอ่ามันจะเป็นคอกลมเจาะวีแล้วก็เจาะโปโลลงมา แต่ว่าทีนี้บางคนแบบว่ายกแขนลำบาก ยกแขนลำบากใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะถูกใจคุณแม่ที่ยกแขนลำบาก เพราะว่าน้องจะเป็นผ่าติดกระดุมหน้า เอ่อส่วนมากค่ะ ส่วนมากเวลาแบบเออคนสูงวัยอายุมีอายุนิดนึง คุณย่าคุณยาย หรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งแบบว่าอยู่บ้านใส่ชุดนอนให้มันสบายอะไรเงี้ย ส่วนมากก็คือจะนิยมเห็นเยอะเลยคือจะเป็นผ่าติดกระดุมหน้า อันนี้สะดวกมากๆสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาวๆก็ใส่ได้นะอ่ะเดี๋ยวหนูเอาไมค์ออกจะได้เห็นทรงใดๆคุณแม่ค่ะ ตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบเออคอกลมผ่าหน้าจะดูแก่แต่แขนเราให้มาแบบไม่แก่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนลักษณะนี้จะเป็นแขนสั้นแบบแขนล้ำเป็นแขนล้ำๆนิดนึงนะคะ ซึ่งมันจะดูแบบเออมันจะดูแบบไม่ไม่ทำให้แบบดูแก่มากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันก็จะเป็นแขนลักษณะนี้ พูดถึงแขนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบว่าแขนเป็นแบบเหมือน <laughs> มันจะไม่ใช่แขนสั้นปกติที่มันจะเป็นตรงๆชิ้นหนึ่งเนาะ อันนี้คือจะมีการเย็บให้มันเป็นแขนล้ำแบบนี้นะคะ อันนี้คือล้ำมาแล้วก็อันนี้คือสอดเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือแขนเขานะอันนี้แต่ว่าด้านหลังก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ แขนนี้ เวลาใส่จะถามว่ามันสั้นมากไหมอะดูเทียบตัวหนูก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรารีดให้มันลงๆกว่านี้นะคะ คืออันนี้หนูใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักรีดนะคะอ่ะหนูใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักแต่รีดแล้วนะคะ แต่ว่าที่เวลาหนูรีดรีบๆอย่างเงี้ยก็ทับไปเลยมันก็จะเป็นสันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเรารีดให้มันเป็นมนๆมันจะไม่ได้กางขนาดนี้เนาะอ่ะถามว่ามันสั้นไหมมันโป๊ไหมไม่นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ใส่สบายแล้วก็คือมันทำให้ดูไม่แบบดูไม่ธรรมดาเกินไป ดูไม่เป็นเสื้อแบบว่าเออคอกลมผ่าหน้าแขนสั้นแบบดูแก่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดีไซน์มาเป็นแขนล้ำแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็คือจะเห็นเป็นตรงนี้นะคะ ที่เป็นแบบเหลี่ยมแบบแบบนี้นะคะ อันนี้คือดีไซน์แขนเขา ถามว่าโป๊ไหมแบบว่าคนกลัวใส่แขนสั้นแล้วโป๊คือเห็นรักแร้ไม่เห็นค่ะ นี่นะคะ ไม่เห็นนะ นี่นะคะ ไม่เห็นรักแร้เห็นไหมคะ นี่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แขนนะคะนี่อ่ะให้ดูแขนแล้วนะคะงานตัวนี้ด้านหน้ามีกระเป๋าให้ด้วยนะซึ่งกระเป๋าตัวนี้คือใส่ของได้ประมาณนึงถามว่าใส่โทรศัพท์อะไรขนาดนั้นได้ไหมอาจจะไม่ได้นะคะอาจจะแบบใส่ของแบบยาดมกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเงินอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะประมาณนึงนะคะอ่ะก็จะเป็นดีไซน์ที่ส้มบอกเลยว่าซื้อไปใส่นอนยังได้หรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันแบบประจำวันจริงๆอยู่บ้านแล้วก็ออกไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะที่บอกว่าอเนกประสงค์นั่นเองชุดสุดคุ้มอเนกประสงค์นั่นเองนะคะอ่ะด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นงานเรียบร้อยแบบนี้นะคะด้านข้างบริเวณสะโพกคือผ่าให้ด้วยคุณแม่คะนี่ผ่าทำด้านข้างบริเวณสะโพกให้ด้วยแบบนี้นะคะอ่ะนี่นะคะอันนี้คือรูปแบบเสื้อเรียบร้อยแล้วต่อมาเป็นรูปแบบกางเกง ซึ่งรอบที่แล้วหลายคนชอบดีไซน์กางเกงของหนูมากกางเกงของหนูก็คือจะเป็นทรงนี้นะคะเป็นทรงกระบอกกระบอกขนาดปกติไม่ได้เป็นกระบอกเล็กหรือว่ากระบอกปลายบานหรือว่ากระบอกใหญ่เป็นกระบอกขนาดปกติ ความยาวตัวนี้ กางเกงขายาวนะคะเป็นกางเกงแบบขายาวเลยยาวประมาณสามสิบแปดนิ้วก็คือเป็นขายาวแบบยาวสุดข้อเท้าเลยนะคะไม่ได้เป็นห้าส่วนนะคะใส่สุภาพเรียบร้อยแน่ๆแล้วก็ทรงนะคะเหมือนเดิมก็คือลูกค้าครั้งที่แล้วคือชอบมากเพราะว่าด้านหน้าอย่างที่ส้มบอกไปถ้ามันเป็นทรงนี้ด้านหลังมันเป็นยางยืดบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น free size ด้านหลังจะเป็นยางยืดนะคะซึ่งยืดได้เยอะ มาก และก็ไม่ขาดง่ายไม่ใช่ยางยืดแบบขาดง่ายด้วย นะคะยืดได้เยอะมากแล้วก็แต่ว่าเราจะมายืดทั้งตัวเนื่องจากว่าถ้ายืดทั้งตัวทั้งหน้าทั้งหลังยืดทั้งตัวเลยค่ะมันจะทำให้กางเกงอะมันดูพองและเราก็คือจะดูตัวใหญ่และดูตัวพองใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นดีไซน์ตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้แล้วก็คือจะมีจีบหน้าจีบเหมือนกับจีบกางเกงปกตินะคะตัวนี้มันทำให้เราดูไม่พองด้านหน้านะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นกางเกง free size ก็คือยังไงด้านหลังก็คือจะเป็นยางยืดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีซิปด้วยได้รับไปอย่าเพิ่งบอกว่าเอ้ยแม่สวมเลยแล้วใส่ไม่ได้นะมีซิปให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใส่สบายแน่นอน นี่นะคะอ่ะมีซิปให้ด้วยนะคะและกางเกงมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างซึ่งกระเป๋ากางเกงอันเนี้ยใช้งานได้จริงคือลึกเลยค่ะนี่ลึกเลยนะคะให้ทั้งสองข้างกระเป๋าใช้งานได้จริงเลยนะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวส้มให้ดูสำหรับกางเกงรอบที่แล้วหลายคนชอบคือชอบกางเกงมากๆเห็นไหมคะอ่ะนี่คืองานกางเกงด้านหน้าคือจะเป็นแบบนี้มันทำให้เราดูไม่พองนั่นเองไม่ดูเป็นตุ่มนั่นเองนะคะถ้ามันรูดทั้งตัวอย่างเงี้ยดูพองแน่นอนด้านหน้าคือจะเป็นดีไซน์ตัวนี้นะคะซึ่งเก็บทรงสวยดูไม่พองดูเป็นคนหนึ่งที่ลงพุงแล้วนะคะเริ่มแก่ลงพุงแล้วเหมือนกันตัวนี้ไม่พองเห็นไหมคะด้านหน้าแต่ว่าด้านหลังคือเราจะไปเป็นยางยืดด้านหลังตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าของเราเป็น free size เนาะมันก็จะมียางยืดอยู่แล้วนะคะก็จะไปยืดใส่ด้านหลังแทนซึ่งมันก็จะไม่เป็นไรเห็นไหมคะทรงนี่นะคะ อ่ะสะโพกนะคะไม่เห็นไม่เป็นไรเลยนะคะไม่ได้ดูแบบพองเป็นสุ่มนะคะอ่านี่ให้ดูทรงนะคะนี่ค่ะ และส่วนขานะคะยาวคือยาวแบบยาวสุดเลยนะคะยาวสุดแล้วก็ตัวนี้เป็นทรงกระบอกตรงธรรมดานะคะเป็นทรงที่รอบที่แล้วน่าจะเป็นห้าส่วนนะรอบที่แล้วน่าจะเป็นห้าส่วนรอบนี้จะเป็นตรงแบบตรงยาวนะคะสุดข้อเท้าเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่ากางเกงทรงสวยค่ะ กางเกงทรงสวยค่ะเห็นไหมคะด้านหน้าไม่พองไม่ทำให้เราดูแบบ ดูพองเป็นตุ่มอ่ะด้านข้างไม่ทำให้เราเออสะโพกไม่รัดเป้าอะไรใดๆไม่รัดนี่นะคะคุณแม่บอกเลยว่าใส่สบายหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่นางแบบหุ่นผอมบางนะคะเพราะฉะนั้นนี่เทียบมาส่วนแบบคนอ้วนๆอย่างหนูได้เลยนะคะดูไม่พองเนาะอันนี้ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง บอกเลยว่ากางเกงทรงสวยสุภาพใส่ใช้งานก็จริงกระเป๋าสองข้างนะคะอ่ะลืมแจ้งไซส์ตั้งแต่แรกแต่ว่าไซส์ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาเพราะว่าน้องเป็น free size ที่แบบ free size ได้เยอะจริงๆนะคะเสื้อเป็น free size อกเสื้อสี่สิบหกนิ้วขอคุณแม่อกจริงไม่เกินสี่สิบสี่ใส่ได้ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะคะอ่ะพวกนี้มันเป็นแบบทรงรำรองทรงแบบสบายๆอย่างนี้อยู่แล้วใส่เสื้อใดๆไม่มีปัญหาเลยนะคะอกเสื้อสี่สิบหก วัดจากรักแร้ซ้ายถึงรักแร้ขวาได้สี่สิบหกนิ้วสี่สิบหกนิ้วความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะสำหรับกางเกงเอวยืดยี่สิบเก้าถึงสี่สิบนิ้วนะคะสะโพกสี่สิบหกนิ้วนะคะสะโพกใหญ่คุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าติดสะโพกนะอันนี้คือสะโพกเห็นไหมคะอันนี้คือสะโพกสะโพกได้ถึงถึงสี่สิบหกนิ้วเลยสะโพกใหญ่มากแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยมันดูน่ากลัวจังเลยมันดูใหญ่เลยเนี่ยค่ะพอใส่ออกมาแล้วก็เห็นไหมคะแบบหนูนะคะมันลู่ลงนะไม่ต้องกังวลนะแต่ว่าคือมันเป็น free size แบบ คุณแม่ตัวนี้ไซส์ไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้เพราะว่าสะโพกใหญ่มากแล้วก็กางเกงอย่างที่บอกไปนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตลอดคลิปว่ายืดได้ถึงยี่สิบเก้าจนถึงสี่สิบเลยคือยืดได้เยอะจริงประมาณนี้แล้วก็ความยาวอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วนะคะสีจะมีทั้งหมด สิบสามเฉดสีสั่งเป็นสีนะคะเออสั่งเป็นตัวเลขนะคะเวลาสั่งสั่งเป็นตัวเลขนะคะ กันไว้เลยค่ะขึ้นชาร์ตสีไว้เลยนะคะ ขึ้นชาร์ตสีไว้ได้เลยอ่ะหน้าจอตอนนี้ไปทีละอันนะคะเราจะอยู่กันทีละอันสีที่หนึ่งเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูอันนี้คือสีที่ยกเมื่อกี้คือสีเขียวขี้ม้าสีที่สองนะคะสีนำเลขสองคือสีเขียวตัวนี้เห็นไหมบอกแล้วว่านิยามสียากมากมันเป็นเฉดเขียวเหมือนกันแต่ว่าหนูไม่รู้มันเรียกว่าเฉดอะไรนะคะอ่ะเอาไปนว่าสีที่สองอันนี้เป็นสีเขียวรอบที่แล้วที่หนูใส่อันนี้ก็คือเป็นอีกสีหนึ่งที่สีขายดีมันเป็นประมาณสีเขียวแบบเขียวตุ่นๆแล้วมันเข้มๆอ่ะอ่ะสีที่สองนะคะสีที่สามสีต่อมาอันนี้เป็นประมาณสีเขียวหยกอ่อนนะคะสีเขียวหยกอ่อนๆนะคะแล้วแต่คนเรียกบางคนเรียกเขียวแบบ เขียวเขาเรียกเขียวก้านมะลิก็ได้นะคะ แล้วแต่คนเพราะฉะนั้นมามันเรียกลำไม่เหมือนกัน คุณแม่สั่งเป็นตัวเลขเนาะอ่ะสีที่สามนะคะ สีเขียวอ่อน และสีที่สี่นะคะ สีที่สี่จะเป็นสีแดงออกแดงเลือดหมูค่ะ แดงเลือดหมูอันนี้ก็สวยนะคะ สีที่ห้าตัวนี้เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้เป็นสีบานเย็นและสีที่หกเฉดชมพูเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นชมพูตุ่นหรือแบบเป็นชมพูกะปินะคะ เป็นชมพูกะปินะคะ อันนี้สีที่หกนะคะ ต่อมาต่อมา สีที่เจ็ดอ่ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนชาร์ตให้ดูค่ะ สีที่เจ็ดค่ะ อันนี้เป็นเขียวเหมือนกันแต่เป็นเขียวน้ำทะเลค่ะ เป็นเขียวน้ำทะเลนะคะ สีที่เจ็ด สีที่แปด อันนี้สีคราม น้ำเงินหรือครามนะคะ สีน้ำเงินหรือครามนะคะ สีที่เก้า สีดำค่ะ ดำล้วนดำสิทธิ์ทั้งชุดอ่ะอันนี้ก็สวยเนาะ และสีที่สิบค่ะสีเทา รอบที่แล้วเทาขายดี สีประมาณนี้ขายดี อ่ะ สีที่สิบนะคะ สีเทา สีที่สิบเอ็ด อันนี้สีครีมทั้งชุด สีครีมทั้งชุด ถ้าอยากได้หลายชุดไป match แบบใส่ match กัน ใส่แบบเออครีม match เขียว ครีม match ชมพูอะไรเงี้ย ครีมยืนพื้นแล้วกันน้ำส้มเชียร์นะคะ และสีที่สิบสองนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ยังเป็นโทนเป็นเขียวขี้ม้านะแม่ แต่ว่ามันเป็นออกน้ำตาลแบบใส่น้ำตาลไป เห็นไหมคะ มันจะคนละสีกับสีแรก อ่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอสีแรกด้วย สีแรกมันจะมีความสว่างกว่า แต่สีที่สิบสองอ่ะ ถ้าให้หนูนิยามมันก็คือเขียวขี้ม้านั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเข้มกว่า อันนี้ก็สวย แล้วก็สีที่สิบสามนะคะ สีที่สิบสามคือสีที่ส้มใส่ค่ะ สีที่สิบสามก็คือสีที่น้ำส้มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ น้องจะออกสีน้ำตาลอ่อนค่ะ น่าจะเป็นสีที่หลายคนชอบและขายดีแน่นอน สีน้ำตาลอ่อนค่ะสีน้ำตาลอ่อนเห็นไหม น้องส้มบอกแล้วใส่แค่สีเดียวยังปาไปกี่นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวไม่เปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกสีหนึ่งค่ะ สีน้ำตาลอ่อนค่ะ แป๊บมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าซับไปสักประมาณสองสีสามสีแล้วก็เอาไปสวิตช์ match จับคู่ match ก็ได้นะคะ ยืนพื้นอย่างสีน้ำตาลสีครีมสีดำอะไรอย่างเงี้ย เทาอย่างเงี้ยเอาไป match อย่างอื่นได้ อันนี้คือเมื่อกี้เดี๋ยวส้มจะบอกว่าส้มจะไปเปลี่ยนเขียวให้ดูเนาะ ก็เลยลองเสื้อตัวเมื่อกี้กับสีเขียวเห็นไหมคะลุคนี้ก็เข้ากันแล้วก็ดูแบบสดใสดูมีลูกเล่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ นี่ ดีไซน์เสื้อบอกเลยว่าใส่สบายมาก ถ้าเกิดว่าในแบบเออไม่อยากไปไหนอยู่บ้านแบบเออก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องคิดเลยทั้งชุดสบายๆนะคะ แบบนี้แล้วก็อยากออกไปข้างนอกก็ออกไปได้เลยนะคะ พอชุดสวยอยู่แล้วนี่ค่ะ อยู่กับส้มอันนี้จะเป็นรหัสที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ จะเป็นคู่ชุดนะคะ ทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ ทั้งเสื้อและกางเกง สองชิ้นเลยในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อผ้านะคะ ย้ำให้อีกรอบน้องจะเป็นเนื้อผ้าลินินผสมสปันนะคะ ลายผ้านะคะ เส้นใยลายผ้าใดๆคือเหมือนลินินเลยนะคะ แต่มีความนุ่มนิ่มผิวสัมผัสคือนุ่มนิ่มนะคะ ไม่กระโดกกระเดกไม่สากเหมือนลินินแท้นะคะ ก็คือดึงข้อดีของทั้งคู่มาผสมกัน และในราคาย่อมเยาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาททั้งชิ้น อย่างที่บอกไปว่ากางเกงทรงสวยมากนะคะ กางเกงทรงสวยมากคุณแม่สามารถแยกแมทเอาไปใส่กับอย่างอื่นก็ได้ เสื้อก็เป็นแมทอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าเป็นวันที่แบบเออขี้เกียจจะคิดอ่ะ มันมีแหละวันหนึ่งที่มันเหนื่อยอ่ะ ใส่ทั้งชุดแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นสีเขียวเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นสีเขียวเบอร์หนึ่งค่ะ สีเขียวนะคะ อย่าลืมนะ เรามีทั้งหมด สิบสาม เฉดสีนะคะ สิบสาม เฉดสี สั่งเป็นตัวเลข คุณแม่จดเป็นตัวเลขนะว่าอ่ะตัวตัวสีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม สีที่สี่ หรือสีที่สิบสามนะคะ สั่งเป็นสีที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงตัวไหน หนูจะขึ้นชาร์ตสีไว้ให้นานๆ แล้วก็ตลอดทั้งคลิป แล้วก็คือหลังท้ายคลิปอันนี้หนูก็จะขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ด้วยนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่แบบใหม่เนาะ คอกลมผ่าหน้าผ่าแบบสุดนะคะ ผ่าติดกระดุมหน้าแบบสุด แล้วก็ มีกระเป๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนล้ำนะคะ ดีไซน์แขนแบบนี้ นี่เลยแขนล้ำนะคะ ทวนไซส์ให้นิดนึง แต่จริงๆไซส์คือไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไซส์อกเสื้อ สี่สิบหก นิ้ว อกใหญ่นะคะ จริงๆคือแบบเหมือนอกแบบอกในตัวเลยนะอ่ะใหญ่มากนะ ตัวนี้ สี่สิบหก ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสี่ ใส่ได้นะคะ ส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม ค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อ สี่สิบหก อยู่ก็ไม่ได้ดูตัวใหญ่โคร่งแต่อย่างใด มันก็ดูเป็นทรงชุดอย่างนั้นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ กางเกงเป็นเอวยางยืดยืดเอวยืดได้ถึง ยี่สิบเก้า จนถึง สี่สิบ สะโพกได้ถึง สี่สิบหก ความยาวกางเกงอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ ก็คือเป็นยาวแบบข้อเท้าเลยนะคะ แนะนำนิดหนึ่งออกนอกบ้านใดๆนะคะ แค่แบบแมท สร้อยอะไรรุ่นเนี้ยมันก็ได้แล้วนะ คือแบบ อ่ะมันก็เป็นทรงแบบเป็นเหมือนทรงแบบรินินเนาะ แมทอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ค่ะ มันไม่ได้ดูโร้นขนาดนั้น อันนี้คือเราไปแต่งตัวให้สนุกสนุกได้นะคะ ไปติดเข็มกลัดก็ได้นะคะ ติดเข็มกลัดก็ได้ ติดสร้อยที่เรามีก็ได้ ใส่ต่างหูก็ได้ เรียบเรียวนะคะ เป็นการแบบว่าโชว์ accessory เรานะคะ หรือว่าใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเซตนี้คือเชียร์จริงๆ เพราะรอบที่แล้ว แปดห้าแปด กับ แปดห้าเจ็ด ขายดีมากนะคะ เลยรีบเอามาเลยนะคะ รอบนี้จะเป็นรุ่นนี้ นี่ค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่าเดิม เพิ่มเติมคือมี สิบสาม เฉดสีเลยค่ะนะคะอ่ะสนใจสีไหนรีบสั่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางสีที่คนชอบซ้ำๆกันอะนะคะ มันจะหมดเร็วนะคะ โอเค รีบไปแล้วนะคะ เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก แค่นี้ก็น่าจะหลายนาทีแล้ว ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ